สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันวันอังคารเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ กับคลิป ความรักที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิป Pick a card นะคะ ดูได้ทุกราศีเลย แล้วก็ถ้าสถานการณ์มันตรงกับคุณคุณก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ เอ่อแต่ว่าจะต้องบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนเนาะถึงสถานการณ์ตรงก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันทุกคน ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำสำหรับตัวคุณเองมาดูส่วนตัวนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโดยการดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็กดติดตามกันอ้ออีกอย่างลืมบอกไปสำหรับคนที่มาดูใหม่คงไม่เข้าใจว่าใครคือพี่ศักดิ์พี่พงษ์บอยปูเป้กุ๊กกิ๊ก <laughs> อันนี้คือเป็นชื่อเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเลยไม่ใช่ละครหรืออะไรแต่มันเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมาตามพลังงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นจะได้จำง่ายๆ ก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาเนาะเอาเป็นว่าให้สนุกสนานกันไปจะได้ไม่เครียดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า คลิปในวันนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนพลังงานของคุณพลังงานของเขาความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> วันนี้เราก็อัดคลิปมาคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดแล้วเสียงก็จะค่อยๆหายไปตามลำดับ <laughs> แต่ก็ดีใจนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้หายป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัดคลิปได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากสำหรับเรา กระเด็นเลย พลังงานความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไร โอ้ย เสียงหาย โอ้ย กระจัดกระจายไปหมดสงสัยจะเริ่มเหนื่อย ดีแล้วล่ะ คลิปสุดท้ายจะได้ไปพักเนาะ อืม ไม่ทำคลิปก็เหงานะคะ พอทำก็เหนื่อย พอ พอไม่ทำก็เหงา อ่ะ มา ดูกัน Judgment ใบแรก อัพไรด้วย ต่อมา แล้วก็ Two of Wands Reverse นะคะ น่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างไปแล้ว Chariot Reverse Chariot นี่เขาก็มาของเขาเรื่อยเลย Ace of Cups Upright ดีดีดี อ่า Four of Pentacles Upright โอ้ย เจอคนขี้หึงขี้หวงเขาให้แล้ว Four of Swords Reverse นะคะ อ่า Three of Swords Reverse เช่นกัน คนคนนี้น่าจะไปเจอมรสุมชีวิตมาสดๆร้อนๆเลย เราคิดว่า Ten of Wands Reverse หรือไม่ก็ยังมีมรสุมชีวิตอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ The Lovers Reverse นะคะ อ่า แล้วก็ The Emperor Reverse เช่นกัน โอเค มา ลองดูพลังงานของคุณกันบ้างดีกว่า พลังงานของคุณคือแปดถ้วยกลับหัว อืม ไปจากเขาไม่ได้เหรอคะ มันยากจังเลยเหรอการ move on เนาะ Three of Pentacles Reverse อีก แต่ก็กลับมาหากันไม่ได้อยู่ดี โอ้ พลังงานวันนี้รู้สึกเหนื่อยจังเลย มีหน้ามันกระจัดกระจายออกมาไพ่ ฮะ คนคนนี้นะคะ เอาตรงๆเลย เขาไม่ปล่อยให้คุณไปหรอก เป็นคนขี้หึงขี้หวงอยู่ แต่ชีวิตเขาก็ปัญหาเยอะๆ จนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดี ดูเหมือนแรงขับเคลื่อนในชีวิตก็ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยอยากให้มันเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก อยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆ แต่มันยังติดอยู่หลายๆอย่างเลยอ่ะ เราคิดว่าคนคนนี้นะ มีภาระที่ต้องไปจัดสรรจัดการก่อนตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพักผ่อนให้เพียงพอ ดูเหมือนใช้พลังงานในการทำมาหากินแล้วก็ใช้พลังงานให้มันหมดไปกับความเครียดค่อนข้างสูง เราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังดีลอยู่กับใครเนาะ เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์แต่ละบุคคลมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเลยคนคนนี้นะคะ ต่อให้เขาจะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแค่ไหนก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้มันบีบบังคับ และทำให้เขายังเริ่มต้นกับคุณไม่ได้หรอก อันนี้เราขอพูดตรงๆเลยว่ายังเริ่มต้นไม่ได้จริงๆ คุณเชื่อไหม เราอัดคลิปในวันนี้เจ็ดคลิป ไม่มีคลิปไหนเลยที่จะได้เริ่มต้นกันเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่าต่างฝ่ายเขาอ่ะจะมีปัญหาเรื่องชีวิตตลอดตลอดตลอดเลยอ่ะเรื่องนู้นเอ่ยเรื่องนี้เอ่ยฝ่ายคุณก็อาจจะมีแต่ว่าคุณมีความพร้อมที่จะไปต่อมากกว่าเขานั่นแหละเผลอๆอาจจะไม่มีความพร้อมก็ได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ว่าเอาจริงๆเลยนะตัวคุณก็ยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะสร้างสรรค์อะไรให้มันดีขึ้นมาหรอกแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไปจากเขาไม่ได้เช่นกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีภาระที่ต้องไปจัดการคุณก็มีเขาก็มี แต่อย่างที่บอกไปเนาะว่าเขาไม่ปล่อยให้คุณไปหรอกเพราะเขาเอาอย่างน้อยๆเลยเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนคนนี้เป็นคนราศีกรกฎนะคะ เขาจะเป็นคนที่เก็บทุกคนไว้ในชีวิตหมดเลยจะเดินต่อไปหรือไม่เดินต่อไปก็แล้วแต่จะแต่จะเป็นพวกที่ค่อนข้างเก็บอดีตไว้กับตัวเอง ดังนั้นถ้าใครเข้ามาในชีวิตของเขายากที่จะปล่อยออกไปอ่ะแล้วก็ไพ่มันก็ยังขึ้นมาอยู่ว่าเขาอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นมาแต่มันดันมาตกตรงที่ว่าไพ่ที่จะเป็นการ take action ต่างๆไม่มีเลย เงียบสงบ เขาตัดสินใจแล้วนะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งชีวิตเขามันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ตามปกติ อันนี้อาจจะรวมไปถึงโควิดด้วยนะคะ เพราะหลายคนตกงาน หลายคนเสียกิจการตัวเองไป หลายคนติดโรค ติดเชื้อโควิดแล้วป่วย คือมันมันเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่จะมีเหตุและผลที่ทำให้คนใดคนหนึ่งเขาไม่สามารถขับเคลื่อนชีวิตไปต่อในด้านความรักได้ แล้วก็คนมาดูส่วนตัวกับเราก็เยอะที่ได้เลิกกันเพราะโควิด เพราะว่าหนึ่งเลยออกจากบ้านไม่ได้อยู่ไกลกัน การงานไม่โอเคแล้วต่างคนต่างหงุดหงิดใส่กัน เพราะฉะนั้น เขามีผลกระทบเยอะจริงๆนะคะโควิด มีเยอะจนจนเรารู้สึกว่าต่อให้ตัวพวกเราอ่ะไม่ได้ไปติดโรคแต่ไอ้ผลกระทบอื่นๆที่มันตามมามันเยอะมาก ดังนั้นสิ่งที่คนคนนี้มีอยู่คือ เอ่ออาจจะก่อนหน้านี้หรืออาจจะมาเพิ่งมาเป็นตอนโควิดหรืออะไรก็ตามแต่คือมันมีมันมีผลกับชีวิตเขามากๆ เผลอๆนะในบางคนจริงๆนะทำให้ชีวิตพังเลยก็มีคือสูญเสียญาติพี่น้องไปเพราะอย่างที่เราบอกว่าเขาเพิ่งจะผ่านมรสุมชีวิตมาสดๆร้อนๆและที่สำคัญไอ้มรสุมชีวิตตรงนี้มันยังไม่หมดไปมันยังคงมีอยู่ แล้วก็อย่างบางกรณีอาจจะมีญาติพี่น้องติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตไป หรือถ้าสลับกันเพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะอาจจะเป็นฝ่ายคุณด้วยก็ได้ที่สูญเสียใครไปหรือมีปัญหาที่มันได้รับผลกระทบโดยตรงจากตรงนี้ดังนั้นคนคนนี้อ่ะเราขอพูดก่อนเลยว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณจริงๆในบางกรณีที่เริ่มไปแล้วแล้วขาดการติดต่อกันไปหรือมันหยุดชะงักไปเขาก็อยากจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นนะคะ เพียงแต่สถานการณ์บีบบังคับแล้วยังทำไม่ได้ส่วนบางคนที่คุยกันไปสักพักหนึ่งละแล้วยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรต่อกันเป็นชิ้นเป็นอันเขาก็อยากเริ่มต้นเพราะอย่างที่ Four of Pentacles ขึ้นมาคือเขาก็ไม่ได้อยากปล่อยคุณไปแต่ตัวเขาต้องกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาซะก่อน เอาอย่างง่ายๆเลยเราป่วย สองสามเดือนรวมกัน เราตัดคู่กรณีเราทิ้งไปเลยนะไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาที่เราต้องไปจัดการกับชีวิตเรา เราไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปคุยกับใครดังนั้นเราคิดว่าคนคนนี้ก็คงไม่ได้ต่างกันคือพอมันมีปัญหาเข้ามาปุ๊บเราก็อยากจะเคลียร์ทีละอย่างทีละอย่างเราไม่อยากไปสร้างปัญหาใหม่ๆขึ้นมาอีกดังนั้นถามว่าลืมไหมไม่ลืมแต่เริ่มต้นอะไรได้หรือยังก็ยังเพราะมันมีไอ้ไอ้ข้อจำกัดของการใช้ชีวิตอยู่ตรงที่ว่าล็อกดาวน์บ้างเอ่ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นบ้างเอ่ยคือมันดูน่ากลัวไปหมดนึกออกไหมเอ่ยจะออกมาพบเจอกันก็จะไปเจอที่ไหนห้างก็ปิดตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้อีกคือแล้วบางที่บางคอนโดบางหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้ให้คนนอกเข้ามาไอ้อย่างคอนโดเราเขาก็ไม่ให้คนบุคคลภายนอกเข้ามาเช่นเดียวกัน คือมันมีข้อจำกัดเยอะแล้วตัวเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ถูกข้อจำกัดเหล่านี้กดไว้เพื่อที่ทำให้เขาเริ่มต้นที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้นะคะ อันนี้เราไม่ได้เข้าข้างเขานะ เราอ่านตามที่ไพ่มันขึ้นมาจริงๆว่าการเดินทางสำหรับเขาในตอนนี้คือมันเป็นอะไรที่ restriction ก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลย นึกออกไหมเอ่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่กันคนละประเทศแล้วต้องมาเลิกลากันไป อันนี้เป็นไปได้เพราะว่ามันไม่มีอนาคตร่วมกัน ถ้ายังอยู่ในประเทศมันยังลำบากเลยนึกออกไหมคู่กรณีเราอยู่แค่นนทบุรีเราอยู่กรุงเทพมันยังต้องแบบเหมือนขาดการติดต่อไปก่อนเลย อ่ะ ลองดูนะว่าไพ่เขามีอะไรอยากจะบอกอีกนะคะ Five of Wands Reverse นะคะ ดูแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้ขัดใจอะไรกันด้วย แต่มันเป็นเรื่องที่สังคมสร้างขึ้นมา แล้วก็ Temperance Reverse นะคะ โควิดนี่แหละ จริงๆเลยเอาไปเยอะมาก อ่ะ The Fool จริงๆค่ะ เริ่มต้นอะไรไม่ได้เลย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยากทำนะ ใจร้อนด้วยซ้ำ ดูหงุดหงิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวด้วยซ้ำ เกิดความขัดแย้งในตัวเองด้วยซ้ำ แต่ไม่ได้ขัดแย้งกับคุณนะ มันขัดแย้งอยู่ในหัวของเขาเองว่าเฮ้ยทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนี้ สุดท้ายแล้วก็กลับไปลงตรงที่เดิมคือทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอเวลาอดทนแค่นั้นเอง ซึ่งถามว่าเขามีความอดทนไหมไม่นะ ไม่เลย คนคนนี้อยากจะรีบพุ่งเข้ามาแล้วมาสานความสัมพันธ์ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นไปมากกว่า เพียงแต่มันทำไม่ได้จริงๆ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมอีกสิ เราเหนื่อยใจนะกับอะไรแบบนี้เพราะว่าแม้แต่กระทั่งมาดูส่วนตัวส่วนมากก็อย่างนี้ทั้งนั้นเลยโควิด โควิด โควิด เนาะ อ่า Page of Cups นะคะ อยากมีการสื่อสาร อยากมีความรู้สึกดีๆ ที่มานั่งบอกคุณได้ซ้ำว่าเขารู้สึกยังไง เขาคิดถึงไหม แต่มันทำไม่ได้จริงๆ อุ้ย น่าเห็นใจจังเลยฮะ อีกสักหนึ่งใบ อ่า Queen of Wands อย่างน้อยๆ ตัวคุณเองก็ยังดูเป็นคนที่ตรงสเปคเขาอยู่เสมอนะคะ ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าเคมีใดๆที่มีมันลดน้อยถอยลง แรงดึงดูดก็ยังมีต่อกัน แต่มันมาติดอยู่ตรงสถานการณ์บังคับนี่แหละที่มันทำอะไรต่อไปไม่ได้เลย เนี่ย มันติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลย อืม อ่ะ เราดูของคุณบ้างดีกว่า อ่ะ ของเขาดูแล้ว เราดูของคุณบ้างดีกว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมดูเหมือนคุณจะทิ้งเขาไปไม่ได้ แต่คุณก็เริ่มต้นกับเขาไม่ได้เช่นกัน ลองดูซิว่ามีอะไร เผื่อคุณจะได้ไปปรับใช้เนาะ โอเค Two of Cups คุณน่าจะคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่คุณรักจริงๆ แล้วอยากใช้ชีวิตร่วมด้วย แต่มันทำไม่ได้ เพราะคุณน่าจะเข้าใจสถานการณ์เขาด้วยแหละ เราคิดว่านะ อ่า แล้วก็ The Hangman คุณเองก็ใจร้อนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากจะแนะนำทุกคนเลย แม้กระทั่งตัวเราเองด้วย บางสิ่งบางอย่างเราควบคุมมันไม่ได้จริงๆ มันเหนือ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 การควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือปรับตัวแล้วก็อยู่ไปกับมัน ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณมาฝืนตัวเอง แล้วเขาก็ฝืนตัวเอง มันยิ่งจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างช้าไปอีก ช้าไปตรงไหนรู้ไหม ตรงที่แทนที่เราจะได้ไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัว เรามัวแต่มานั่งหงุดหงิดกับเรื่องแบบเนี้ยเร่งอยากให้มันหายไป อยากให้มันนู่นอยากให้มันนี่อยากอย่างงู้นอยากอย่างนี้ มันทำให้เราไม่มีกระจิตกระใจไปแก้ไขไอ้สิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นอ่าเรารู้แล้วล่ะพลังงานของคุณทำไมคุณไปจากเขาไม่ได้ นั่นเป็นเพราะคุณอยากได้เขาจริง ๆ อยากไปต่อจริง ๆ แต่มันไปต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมให้เนาะอ่า strength พักผ่อนเยอะๆค่ะ ไปสร้างพลังบวกให้ตัวเองดีกว่าตอนนี้ เพราะดูเหมือนว่าทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ต่อให้เราอ่าประสบความสำเร็จใน part ของเราและอ่าในส่วนของคุณ คุณอาจจะประสบความสำเร็จแล้วนะคุณแก้ไขตรงนู้นตรงนี้ได้ แต่มันมาติดอยู่ตรงที่เขาไง มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวละ เพราะความสัมพันธ์มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนมันถึงจะไปได้ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นถ้าคุณเคลียร์ปัญหาของคุณเรียบร้อยแล้วระหว่างนี้ เราแนะนำให้คุณพักผ่อนเยอะๆ หาอะไรสนุกสนุกทำเพื่อเป็นการที่เราไม่ไปจดจ่อแล้วก็คาดหวังกับเวลามากเกินไปเนาะ แล้วเดี๋ยวพออะไรมันดีขึ้นเขาก็มาเพราะเขาก็อยากคุยกับคุณมากๆ ไม่ใช่ไม่อยากไพ่การสื่อสารมีมาสองใบละ แต่ยังทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บไพ่ตรงนี้นะคะ แล้วขอดูไพ่ข้อความบ้างดีกว่า ว่าข้อความที่มีอยากจะบอกอะไรเราบ้าง เสียงเราก็จะเริ่มแหบไปเรื่อยๆ เวลาที่เราพูดเยอะๆ อืม อ่า โอเค เก็บแป๊บหนึ่งนะคะ พลังงานเครียดเครียดช่วงนี้ อัดวันนี้เจ็ดคลิปคือเครียดหมดเลย มีคลิปเดียวคลิปคุณบอย <laughs> จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ อ่ะ ลองดูเนาะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกเรามีอะไรบ้างนะคะ บอกข้อความต่างๆ เอ้า แป๊บหนึ่งนะ ข้อความมีอะไรอยากจะบอกเราบ้างเอ่ย โอเค มา อ่า อ่า โอเค เขาบอกว่าเขาจะต่อสู้เพื่อความรักของเราค่ะ ดังนั้น ใจเย็นๆเนาะ หาอะไรทำไปก่อน อ่า แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเอง นี่แหละปัญหามันเยอะช่วงนี้ งานการก็หายาก เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเขายังดีไม่พอนะคะ ปัญหาเรื่องเงินเลยคุณเชื่อไหมหลักๆ คนมาดูดวงส่วนตัวกับเราเนี่ย เยอะเลยที่เป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เอาปัญหาส่วนตัวมาลงที่คุณนี่แหละ ปัญหาส่วนตัวมาลงที่คุณอาจจะไม่ใช่ลงที่คุณโดยตรง แต่อาจจะเป็นการที่หายสาบสูญไปเลย โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นได้นะคะ อืม แล้วก็เราเกิดมาเพื่อคู่กัน อืม อ่า อันนี้ดีเลย เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเขาเลย ถ้าเขาจะเป็นผู้ให้ provider ก็คือคนดูแลนั่นแหละ เขาอาจจะอยากจะดูแลคุณ อยากดูแล อยากหานู่นหานี่ให้ อยากเลี้ยงดูอะไรก็ว่าไป ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็คงจะอยากดูแลคุณในเรื่องอื่นๆ เช่นอ่ะซักเสื้อผ้าดูแลเรื่องอาหารอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงคุณนะ มันดูน่าเกลียดไปเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย <laughs> อ่ะ เขาก็กลัวที่จะเชื่อใจคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้มันคงที่ด้วยนะ เขาจะได้กล้าที่จะเชื่อเราเนาะ อืม แล้วเขาก็พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์ด้วย แต่มันติดอยู่ตรงที่เรื่องฐานะนี่แหละที่มันทำให้เขาไม่มั่นใจ อ่า เขาจะกลับมาเพื่อคุณนะคะ ใบสุดท้าย โอเค เขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดคือเงิน เงินแล้วก็เงิน ใบนี้ออกมาเกือบทุกคลิปเลยหลังๆเนี่ย โดยเฉพาะวันนี้ เพราะวันนี้ทำหลายคลิปแล้วออกมาหลายคลิปมาก โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตสวมพลังงานเป็นเขาในการคุยกับคุณเลยนะคะ เริ่มเลย เราอยากจะบอกเธอว่าเราจะต่อสู้เพื่อความรักของเรานะ แต่ตอนนี้ตัวเราเองอ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง finance เรื่องการเงิน เรื่องการงานทั้งหลายแหละ แล้วพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังดีไม่พอที่จะมีความรักดีๆกับเธอ และเราก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่เราเอาปัญหาส่วนตัวมาลงที่เธอจนกลายเป็นปัญหาของเราทั้งคู่ เราอะรู้สึกมาโดยตลอดเลยตั้งแต่เจอเธอว่าเราสองคนเกิดมาเพื่อให้มาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเธอเราจะบอกเธอว่าอย่างคือสิ่งที่มันสำคัญสำหรับเราก็คือ เราอะอยากเป็นผู้ให้ เราอยากดูแลเธอ อยากทำนู่นทำนี่ให้เธอ แล้วพอมันมาเป็นแบบนี้คือการเงินเราก็ไม่ดี ไอ้นู่นไอ้นี่มันก็ไม่ดี มันเหมือนกับว่าความมั่นคงของเราไม่มีเลย มันทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองว่าเราจะเป็นผู้ให้ที่ดีได้ แล้วมันก็ทำให้เรากลัวที่จะเชื่อใจเธอ แล้วก็กลัวที่จะเชื่อใจตัวเองด้วย ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราพร้อมนะ ที่จะคอมมิตเมนต์กับเธอ ที่จะยกระดับความสัมพันธ์ของเราให้มันสูงขึ้นไปอีก เราจะกลับมาเพื่อเธอ แต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเลยก็คือเงิน เพราะถ้าเราไม่มีเงินเลย เราไม่มีความมั่นคงใดๆ สุดท้ายแล้ว เราก็จะเอาปัญหาเรื่องเงินมาลงที่เธออยู่ดี ต่อให้เราไม่ได้พึ่งพาเธอเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ว่ามันคือความเครียดหนึ่งที่สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็จะต้องงอแงแล้วเอาปัญหาต่างๆ มาลงที่เธอ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เธอเข้าใจว่าตอนเนี้ยเราอยากจะสร้างตัวเองให้เรามีความมั่นคงขึ้นมาโดยการที่มีเงินเก็บให้มันมากกว่านี้ก่อน โอเคนะคะ สรุปเลยคือ คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเงินแหละ ช่วงนี้มันไม่มีใครไม่มี ดังนั้นเลยก็ เห็นอกเห็นใจกันเนาะ พอดูแล้วเขาก็ไม่อยากรบกวนคุณนั่นแหละ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณขุ่นมัว ไม่ค่อยสบายจิตสบายใจบ้าง แต่ว่า บางทีคนเรามันก็ไม่สามารถเอาอกเอาใจทุกคน หรือทำทุกอย่างให้มันถูกใจใครได้ทั้งหมดเนาะ แม้กระทั่งตัวคุณเองคุณก็ทำให้ถูกใจตัวคุณเองไม่ได้เช่นกัน อันนี้เราไม่ได้ <coughs> เราไม่ได้ปกป้องเขาเข้าข้างเขานะ เราแค่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแค่นั้นเองว่า บางทีหลายๆคนเขาพยายามแล้วล่ะ ที่ทำให้มันดีที่สุด แต่มันก็ยังไม่ดีอยู่ดีบางอย่างนะคะ เข้าใจกันเนาะ อ่า เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรเราบ้างนะคะ แล้วก็พยายามลดความคาดหวังลง มันจะได้ไม่ต้องไปกดดันกันเยอะ อะไรที่พอช่วยเหลือตัวเองไประหว่างนี้ก็ช่วยเหลือกันไปก่อนเนาะ มา ดูซิว่าไพ่สามใบตรงนี้อยากจะบอกอะไรเราบ้าง โอเค playfulness ก็คือว่าเล่นบ้าง อย่าไปจริงจังกับชีวิตเกินไปนัก บางสิ่งบางอย่างบางครั้งเราก็ต้องการพักพลังงานหนักๆ มาเจออะไรเบาๆบ้าง โอ้เพราะมันแน่นมาเลยแน่นจนเรารู้สึกเหนื่อยแล้วเสียงเราแหบไปหมดแล้วตอนนี้เพราะว่ามันเจอแต่พลังงานหนักๆ ดังนั้นถ้ามีโอกาสคุยกันนะคะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศเล่นๆกันสนุกๆแบบเด็กๆบ้างเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศดู อ่า แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกคือคุณก็ทำด้วยให้อารมณ์ตัวเองให้คงที่ด้วย ถ้าเป็นไปได้ช่วงเนี้ย ถ้าไม่ได้คุยกันคุณก็หาเวลาโฟกัสที่ตัวเองเยอะๆ ให้เวลาตัวเองเยอะๆ ทำอะไรสนุกสนานไป ตัดเล็บแต่งเล็บ ตัดต้นไม้ ทำอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขเพื่อเป็นการเยียวยาตัวเองด้วยเนาะ อ่า เยียวยาตัวเองด้วย เพราะว่าดูเหมือนคุณก็มีปัญหาของคุณเหมือนกันนะคะ ลองดู ลองดู อ่า แล้วก็ปัญหาหลักๆที่ทำให้ความรักมันไม่ประสบความสำเร็จณตอนนี้เลย ไม่ได้หมายความว่าคนสองคนไม่มีใจให้กัน แต่ปัญหาหลักๆคือการเงินแล้วก็การงาน เป็นกันทั้งนั้นเลย เราก็ไม่ทำงานประจำแล้วตอนนี้เพราะเราป่วย เราก็ลาออกมา แล้วก็บอกตัวเองว่าพักสักสองปีแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ เพราะว่างานโปรแกรมเมอร์มันเหนื่อยมาก ใช้สมองเยอะ แต่ถามว่าเรามีปัญหาเรื่องตังค์ไหม เอาเอาตรงๆก็ไม่มีหรอก <laughs> แต่ถ้าเราไม่หาเพิ่มใช่ไหม โดยการทำคงทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย เงินเก็บก็ต้องหมดอยู่ดี ถ้าไม่ทำมาหากินอย่างอื่นถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ต่อไปไม่ว่าจะไปเจออะไรมา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนคนนี้ที่เราดูดวงถึงเขาด้วยว่า โอเค ส่งพลังงานดีๆไปให้เขา เขาจะได้มีเรี่ยวแรงในการต่อสู้ชีวิตไปเนาะ โอเคจ้า ดูเสร็จแล้วถ้าชอบการอ่านสไตล์เราแบบไม่เอาใจใคร อ่านตรงๆตามที่ไพ่ออกมา แนะนำไปตรงๆจากประสบการณ์ในชีวิตจริงๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้ โดยดูโฆษณาให้จนจบ เพราะว่ารายได้มาจากตรงนี้แค่ตรงเดียว เราไม่ได้มีสปอนเซอร์ แต่ถ้าจะมีสปอนเซอร์จ้างทำอะไรก็มาได้นะ <laughs> ยอม คือ คือเปิดรับนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ รักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย